พอ ตอกหลักเสร็จนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นเชือกนะครับขึง สองหลักเชือก ผูกกันไว้นะครับผม ส่วนคันนะครับผมก็ อันที่จริง คันนี้ต้องเอาไว้ในแนวเดียวกับ หลักสองหลักคู่กันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ดินมันแข็งนะครับดินด้านนี้มันแข็งนะครับ ผมเลยเอาไว้ ด้านที่ดินอ่อนนะครับผมเพราะว่าผมพยายามเสียบแล้วมันเสียบไม่เข้านะครับเสียบ คันแล้วแล้วมันเสียบไม่เข้านะครับผม ครับผมพอขึ้นคันเสร็จนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน บ่วงนะครับผม ก็ถ้าดักจริงก็คงต้องหาเศษ หญ้านะครับผมเศษหญ้าหรือใบไม้นะครับวางทับปิดไว้นะครับผม ถ้าดักจริงๆนะครับ อันนี้แค่ทำให้ดูนะครับผมทำให้ดู ขำๆนะครับผมอย่าไปซีเรียสนะครับว่าผมจะไป ดักสัตว์สงวนอะไรนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดักนะครับผมแค่ทำคลิปสนุกๆนะครับผม เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับผมก็ ถ้าดินไม่แข็งผมก็จะปักในแนวนี้แหละแต่ว่าดินมันแข็งผมก็ได้ปักอีกด้านหนึ่งนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นแบบไหนนะครับผม นี่สมมติว่า อะไรก็ช่างนะครับผมไม่ได้เน้นนะครับผมว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ถ้าสมมติว่ามันเดินมานะครับผมเดินมาแบบนี้มาโดนเชือกมันก็ ส่วน ตัวสลักมันก็จะลั่นทันทีเลยนะครับผมเพราะว่ามันโดนเชือกนะครับ นี่ฮะผมมันก็จะรัดทันทีเลยนะครับผม โอเคครับมาดูอีกรอบนึงครับผมนี่ฮะจะเป็นแบบนี้นะครับผม กับดัก อ.ต.ร.นะครับ ผมไม่อยากเอ่ย ชื่อของ สัตว์แต่ละชนิดนะครับผมมันอันตรายนะครับนี่ฮะจะเป็นแบบนี้นะครับผม ทีนี้ก็ทำเป็นแนวทางให้ดูขำๆนะครับผมอย่าไปซีเรียสนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ